เอาแล้ว backpacker ตัวน้อย
น้อยยังไงใหญ่แล้ว
นี่ไง backpacker ได้กระเป๋าละ ไปไหนต่อครับเนี่ย
ไปกินข้าว
กินข้าวที่ไหน
กินอะไรคะ
ไก่ย่างบอนชอน
ฮะ
ไก่ย่างบอนชอน ไก่ย่าง
ไปงั้นก็ไปกัน
เป็นไก่เหรอ ว่าเป็นไก่ย่าง
ใช่ ไป ออกครับ
โอ้เหนื่อย
เราต้องไปซื้อซิมกันก่อนหรือเปล่า
เออ
งั้นเราเราจะไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ที่ญี่ปุ่นเลยนะ
เออน่าเอาอินเทอร์เน็ต
เนี่ยเหมือนซิมอยู่ข้างนอกเนี่ย
เราต้องไปซื้อซิมกันก่อนปะ
มันไม่ใช่ มันใกล้นี้แล้วไง เดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องลงมาข้างล่างไงคะ
ไม่ค่ะไม่ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็
ตรงนี้ค่ะซิม เอ ไอ เอส